สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดสอดนะจ๊ะ เช้านี้นะครับหมอกลงนะครับ อากาศดีมากนะครับ ดู ลงมาจากเขานะครับ ตอนนี้บนดอยนะครับ ไม่เห็นไม่เห็นเขาแล้วนะครับ นู่นนกกระยางอยู่ในนานะครับ แทบจะไม่เห็นนะครับ ถ้าไม่ซูมนะครับ และยิ่งขาวๆเหมือนกันด้วยนะ อ่า ดูนะครับ เดี๋ยวดูนะว่าเราจะเห็นนกกระยางอยู่ไหมนะครับ ถ้าหมอกลงขนาดนี้ เริ่มเริ่มแล้วนะครับ ไอไอเย็นเริ่มมาละหมอกเริ่มมานะครับ ตอนนี้คอกม้าเริ่มจะหายไปแล้วนะครับ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ หมอกเหมือกหายหมดแล้ว ตอนนี้มันห้าโมงกว่ากับหกโมงนะครับ ตอนนี้ก็แทนแทนพระเอกของเรานะครับ คือเจ้าก้านภูนั่นเองนะครับ ขอเสียงปรบมือให้ก้านภูหน่อยนะครับ ภูครับ ฮัลโหล ไหนตอบนี้หน่อยดิ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ ถามว่าไอภูมาใส่ซองทำไมปกติม้าบ้านพี่มัจฉาจอมป่วนแม่สอดเนี่ยมันอยู่ข้างนอกแล้วถ่ายได้ไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องใส่คงใส่ขุมนะครับ ใช่ครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงครับ แต่วันนี้เราจะทำอ่าฟันให้ก้านภูนะครับ โย่นะครับ คุณหมอสุนินมาแล้วนะครับ เราจะทำฟันให้ม้านะครับ โย่ นะครับ ก็ อันนี้จะต้องทำฟันม้า เนื่องจากว่าฟันก้านภูเนี่ยมันแหลมนะครับ อ่า อันนี้เป็นปัญหาของตัวผู้ส่วนใหญ่นะครับ ก็เลยมีอุปกรณ์ อันนี้แนะนำไว้ใน playlist ของป่วนอาขี่ม้าแอลนะครับ อุปกรณ์ม้านะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะในช่องนะครับ ใครติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดเนี่ยเลี้ยงม้าได้สบายนะครับ เพราะว่าผมอธิบายเหลาให้ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ยัน อี พี ปัจจุบันนะครับ แล้วก็มันจะเป็นเทคนิคการเลี้ยงม้าให้ง่ายเหมือนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับ เป็นอะไรที่ง่ายง่ายนะครับ แต่เวลาก่อนจะซื้อม้าเนี่ยก็กรุณานะครับ ดูความชอบตัวเองศึกษาให้ดีๆ ให้เยอะๆก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ใช่แบบเห็นผมปล่อยม้าเหมือนหมานะครับ เลี้ยงง่าย สุดท้ายซื้อมาแล้วดูแลไม่เป็น ไม่ใส่ใจไม่มีความรู้แต่เนิ่นๆเนี่ย มันก็จะทำให้คุณนะครับ เสียเวลาเสียเงินนะครับ แล้วบางทีอาจจะโดนเขาโกงได้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อย่าเสียใจเลยนะครับ ศึกษาดีๆก่อนก่อนจะซื้อ ทีนี้การที่จับก้านภูมาใส่ซองไว้นะครับ มันคือยังไงนะครับ มันคือมีคนถามคอมเมนต์มาว่าตอนนี้ม้าเนี่ย มีนะครับ มี เหมือนเป็นขี้กากที่แข้งนะครับอ่าแข้งนะครับ คือเหตุผลเนี้ยมันมาจากยังไงอ่ะมันมันคอนมันคอนมาจาก อี พี ล่าสุดก็คือ แปดสิบสี่ ถูกไหมก็คือม้าเป็นกากเกลื่อนด้วยสาเหตุอะไรนะครับนานาจิตตังที่เขาสันนิษฐานกันแล้วก็เป็นความจริงนะครับ แล้วก็ อ่าเขาก็ระบุมาลงตรงนี้นะแข้งแต่หน้าแข้งเนี่ยความจริงผมเคยพูดในตอนเรื่องของการอาบน้ำม้าไปแล้วนะแต่ทีเนี้ยมันอาจจะดู ในขมวดปมเพราะเวลาผมพูดอะไรผมเพราะมันจะพูดเป็นยังไงมันเป็นวงกว้างเพราะมันมันเกี่ยวเนื่องกันหมดนะครับก็อาจจะไม่ชี้ชัดคลิปนี้จะระบุให้ฟังแล้วกันว่า การที่ม้านะครับ มันมีปัญหาในเรื่องของหน้าแข้งเนี่ยเราจะต้องแยกสาเหตุด้วยนะครับอ่ะอย่างที่รู้กันไปนะครับถ้าเป็นขี้กากที่ตัวนะครับการเล็มกินกระถินนะครับดูนู่นนะครับขอบสระผมเนี่ยกระถินทั้งนั้นเลยนะครับอันนั้นนะกิ่งกระถินต้นกระถินก้านภูกับมัจฉาเล็มกินกระถินสดๆเป็นประจำแต่ ไม่ยักเป็นขี้เรื้อนนะครับอ่าอันเนี้ยไม่เป็นขี้เรื้อนอาจจะเพราะกินในปริมาณที่น้อยหรือแค่เล็มเท่านั้นนะครับแต่ถ้ากินเป็นประจำกินเยอะๆมันมีผลแม้แต่แพะเนี่ยก็เป็นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอยู่ที่การให้นะครับอ่าให้กินแต่เนี้ยปล่อยธรรมชาติก็แป๊บแป๊บแป๊บยามเย็นนะครับ ก็เหมือนที่บอกไปนะครับมุ้งนะครับควรที่จะมีมุ้งแบบนี้กันแมลงเหลือบลิ้นมดแมงนะครับยุงต่างๆนะครับเพราะว่าพวกนี้มันดูดเลือดแล้วเนี่ยไอ้พวกแมงดูดเลือดเนี่ยมันอาจจะเป็นพาหะทำให้เกิดโรคผิวหนังหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่สภาวะที่ว่ามันมีเชื้อณขณะนั้นนะครับมันก็จะอาจทำให้เป็นโรคผิวหนังได้แต่ทีนี้เนี่ยผมพูดไปแล้วใน อี พี แปดสิบสี่ เราจะไม่ใช้หนังเก่านะครับเนื่องจากว่าหนังใหม่ตูดใหญ่เหลือเกินเฮ้ยตีตูดหน่อย ตีตูดหน่อย <laughs> ก็ทีนี้นะครับ สาเหตุจริงๆเนี่ยที่ผมเคยพูดไว้เนี่ยก็คือที่ผมโดนโดนกับตัวนะอ่าไม่ได้เอาทฤษฎีไหนมานี่คือประสบการณ์ตรงนะครับก็คือ ผมอาบน้ำม้าอ่าทุกท่านก็จะทราบดีว่าผมรักม้าใช่ไหมผมอาบน้ำม้านะครับอาบน้ำม้าเสร็จนะครับอาบน้ำม้าด้วยอะไรนะครับก็จะมีคนถามอีกแล้วก็คือ อาบน้ำด้วยยาสระผมนะครับแล้วลงครีมนวดผมขนมันก็จะฟูสวยงามนะครับอ่าทีนี้เนี่ย ไอครีมนวดผมนี่แหละนะครับที่มันตกค้างแล้วมันอยู่ที่หน้าแข้งนะครับแล้วเวลาหน้าแล้งแบบนี้ทำไมมันไม่เป็นโรคผิวหนังนะครับมันไม่เป็นนะครับแต่มันจะเป็นในช่วงหน้าฝนเนื่องจากว่าครีมนวดผมนั้นนะครับมันมีความมันนะครับมันมีความมันหลงเหลืออยู่มันหลงเหลือยังไงนะครับบางทีเราอาบน้ำม้าจริงนะครับแต่หน้าฝนเนี่ยไขมันมันจะจับตัวอยู่แล้วถูกไหมความชื้นอ่ะเวลาอาบปุ๊บนะครับบางทีมันจะจับอยู่ที่แข้งนะครับยิ่งยิ่งนะครับม้าเจอความชื้นช่วงหน้าฝนเนี่ยมันวิ่งวิ่งวิ่งแล้วไขมันพวกนี้มันจะจับหน้าแข้งแล้วทีนี้มันจะเกิดกลายเป็น แผงเหมือนอ่ารังแคคนนะครับอ่าเป็นเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดก่อนแล้วทีเนี้ยพอสะสมไปสักพักหนึ่งด้วยความชื้นด้วยสารเคมีพวกนี้มันก็จะทำให้เกิด การเป็น โรคผิวหนังตรงหน้าแข้งนะครับอันเนี้ยเท่าที่ผมเป็นนะอ่าไม่เกี่ยวกับทฤษฎีอื่นนะไอเชื้อลงเชื้อราอะไรแล้วแล้วแต่เนี่ยอันเนี้ยค่อยว่ากันทีหลัง แล้วสาเหตุขาหลังมาจากไหนนะครับขนหางนะครับขนหางนะครับอันนี้โสโครกหน่อยเพราะว่าก้านผูมันขี้ไม่เป็นที่ อ่าขนหางนะครับเวลาเราสระผมแล้วนะครับสระผมนะครับสระตัวแล้วก็มาสระขนหางใช่ไหมเราเห็นม้าเราก็อยากให้ส่วนที่มีขนมันสวยนะครับผิวปิวสวัยเสร็จปุ๊บคราบมันทั้งหลายเหล่านี้นะครับจากครีมนวดผมเนี่ยมันก็จะไหลลงไปหน้าแข้งนะครับอ่ามันก็จะกองจากตรงนี้ไหลไปตรงนี้แล้วขนหน้าแข้งมันเยอะอยู่แล้วนะฟิเชียนเนี่ยมันก็จะไปกองนะครับยิ่งหน้าฝนเนี่ยแข้งขามันไม่แห้งง่ายๆอยู่แล้วถูกไหมเพราะมันมีความชื้น อันเนี้ยมันทำให้เกิด อันเนี้ยคือในกรณีนี้นะไม่เกี่ยวกับกรณีอื่นนะอ่าแยกแยะนะครับอันเนี้ยที่ม้าที่บ้านอ่ะเป็นเพราะแบบนี้เพราะผมรักม้านะครับเกินไป ก็พอเวลาธรรมดานะครับแก้ยังไงแก้ด้วยการที่อาบน้ำม้านะครับลงครีมนวดได้นะครับเฉพาะ วันเวลาที่ไม่ใช่หน้าฝนนะครับอ่าแล้วอาบน้ำม้าเสร็จนะครับพยายามอาบไล่ฟองอ่าฟองแชมพูให้หมดนะครับแล้วก็ปล่อยม้าออกวิ่งนะครับกาดแดดให้มันแห้งให้ไวที่สุดนะครับอันเนี้ยจะใช้ได้ในกรณี หน้าหนาวนะครับหน้าร้อนแต่ถ้าหน้าฝนปุ๊บงดครีมนวดผมไปเลยหรือทางที่ดีนะครับไม่ต้องใช้ยาสระผมเลยแต่อาบน้ำเปล่าแทนนะครับอ่าแล้วการอาบน้ำหน้าฝนก็รู้อยู่แล้วนะครับมันไม่ค่อยมีเวลาให้อาบหรอกเนื่องจากว่าแดดมันไม่ค่อยจะมีนะอันเนี้ยก็เป็นสาระประโยชน์ที่เอามาฝากในกรณีที่มี เอฟ ซี ถามว่าเอ้ยม้าเป็น โรคผิวหนังที่หน้าแข้งนะครับอันเนี้ยสาเหตุที่ผมเป็นนะครับส่วนอีกหลายๆสาเหตุเนี่ยถ้าคุณไปอ่านทางวิชาการนะครับซึ่งมีสัตวแพทย์ลงไว้ทฤษฎีนู้นทฤษฎีนี้เนี่ยมันก็จะยาวไปถึงแบคทีเรียตัวนู้นแบคทีเรียตัวนั้นนะครับแมลงตัวนั้นตัวนี้นะครับมีเยอะมากมายนะครับก็มันแล้วมันเป็นศัพท์วิชาการก็ไปอาหาอ่านเอาเองแล้วกันนะเพราะว่าผมคงไม่มานั่งจำขนาดนั้นหรอกนะครับอ่า ก็คือมันก็มีความเป็นมานะครับในสิ่งที่ม้าผมเกิดขึ้นกับหน้าแข้งคือเหตุผลนี้แล้วส่วนของคุณมันเกิดจากอะไรนะครับคุณก็ลองเอาเนี่ยลองไปวิเคราะห์ดูว่าเฮ้ย ฉันอาบน้ำม้าแล้วม้ามันไม่แห้งหรือฉันใช้ครีมนวดเหมือนพี่มัจฉาจอมป่วนแม่สอดเลยดูแล้วก็ฝากดูโฆษณาด้วยอย่ากดข้ามจะได้เป็นค่าอาหารน้องม้านะครับ <laughs> เออแม่ขายโฆษณาเก่งจริงนะครับหาเงินหาเงินให้ม้าก่อนนะครับต้องซื้ออาหารให้ม้าขวัญก็ไปผสมพันธุ์เป็นลูกแฝดตอนนี้ก็ยังไม่รู้ข่าวเลยว่าแฝดนั้นน่ะ จะเอายังไงจะเขี่ยไข่ใบหนึ่งลงหรือยังไงตอนนี้เสียเวลาเยอะมากนะครับกับการพาเจ้าขวัญไปผสมพันธุ์ครั้งนี้เฉพาะค่าฝากเลี้ยงนะครับกับค่าผสมพันธุ์จะเท่ากันอยู่แล้วอ่า ทีนี้นะครับอ่าทีนี้เนี่ย พอเรารู้แบบนี้แล้วนะครับเราก็ลองไปดูม้าตัวเองนะครับถามว่าณตอนนี้นะครับพี่มัจฉาจอมป่วนแม่สอดใช้ครีม นวดอะไรนะครับใช้ยาสระผมอะไรใช้อะไรอาบน้ำม้านะครับอ่ามันต้องมีคนถามอย่างนี้แน่นอนนะครับผมจะตอบให้ฟังนะครับจะเล่าให้ฟังก็คือตอนนี้เนี่ยใช้นะครับผมเคยเคยดูมาเยอะอ่านะครับเหมือนที่บอกไปจาก อี พี แปดสิบสี่นะครับว่าบางท่านก็ใช้สไลด์บางท่านก็ใช้อันนู้นอันนี้นะครับสุดท้ายแล้วผมชอบไลปอนเอฟนะครับผมก็เลยเอาไลปอนเอฟมาเจือจางแล้วลองอาบดูมันก็ได้ผลนะครับอ่าไลปอนเอฟมันก็จะกำจัดความมันนะครับตอนนี้ก็ถือว่าดีนะครับใช้ไลปอนเอฟแล้วนะอ่าไม่ต้องไปซื้ออะไรมันแพงๆหรอกนะครับทีแรกเนี่ยเป็นยาคนนะครับตอนนี้ก็ไม่ต้องแล้วนะครับอ่ายาสระผมคนนะครับแต่ไปซื้อของพวกวัตสันพวกอะไรที่มันแกลลอนใหญ่ๆและถูกๆนะครับไม่ต้องไปซื้อพวกแบรนด์ยี่ห้อที่ออกโฆษณาทางทีวีเยอะๆอันนั้นนะมันแพงเกินนะครับอ่า แต่ตอนนี้ผมจริงๆแล้วผมใช้ก็คือใช้ไลปอนเอฟผสมน้ำนะครับเพราะว่ามันจะไม่ไม่เป็นมันจะไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับก็อาบมาแล้ว ทั้งก้านพลูนะครับทั้งมัจฉามัจฉาอยู่ไหนวะ ก็ ขนเงานะครับสวยนี่นะมัจฉาอยู่นี่ ขนเงาสวย นี่ไงอ่ะอ่ะอ่ะ นี่นี่ทะลึ่งตึงตังอยู่นี่เห็นไหมเงาสวยนะอันนี้ผลจากสไลด์ไอ้ไลปอนเอฟนะครับไม่ใช่สไลด์ใช้ไลปอนเอฟผสมน้ำนะครับนี่ดูดู ดูดู ถามว่าทำไมมัจฉาเงาได้ขนาดนี้เพราะว่ามัจฉาไม่ได้ซกมกเหมือนก้านพลูนะครับมัจฉาขี้เป็นที่คือมัจฉาขี้ติดท้ายคอกนะครับส่วนก้านพลูเนี่ยมันขี้ไปเรื่อยนะครับแล้วมันก็คุกกี้นะครับไม่ใช่คุกกี้เดี๋ยวเหอะทะลึ่งไปไกลเลย ดีทำให้น้อง อยากจะตบแมงดูดเลือดนี่จังเลย ยกหน้าเลยเอา หนีดีทำฟันให้น้องก่อนดีโมให้จบๆก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำฟันม้าก่อนแล้วกันถามว่าถามว่าทำไมต้องทำฟันนะครับม้าพวกนี้นะครับผมเคยเป็นแผลแหกอยู่เนี่ยนะดูนะ อ่าแล้วก็นี่ด้วยนะครับ อ่าเป็นแผลเป็นไปเลยอยู่ไหนวะหาเราเจือจางเหรอนี่นะครับนี่เออนี่ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็คือ พอฟันมันแหลมใช่ไหมพอฟันมันแหลมปุ๊บเนี่ยมันจะแทงกระพุ้งแก้มนะครับพอมันแทงกระพุ้งแก้มเนี่ยแล้วทีเนี้ยมันเจ็บมันก็จะเอาหญ้าคาบไว้ตรงนี้นะครับคาบไว้แล้วก็ดึงนะครับใช้ปากมุมนู้นนะดึงหญ้าเข้าแล้วทีเนี้ยพอกินเยอะๆนะครับหญ้าสดมันก็อุดอยู่ที่คออุดลมหายใจแล้วมันก็ล้มตุ้มในนี้นะครับผมก็ที่ได้แผลนี่คือก็สปีดจากบนนู้นนะครับวิ่งลงมานะครับแล้วก็มาถลาตรงนี้นะครับบุ้ม ไอโฟน เจ็ด พัทแตกร้าวพังไปเลยนะครับอ่าสุดท้ายมาก็ไม่สนใจหรอกก็ลุกได้จับโทรศัพท์วิ่งขึ้นมาก็มาช่วยล้วงหญ้าออกจากคอนะครับแล้วก็ปั๊ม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 ปอดให้มันหายใจก่อนนะครับ ครั้งแรกนะครับสักพักหนึ่งพอผมเดินขึ้นไปมันก็เอาอีกนะครับเพราะนั้นสองครั้งก็เลยเปลี่ยนจากหญ้าสดให้เป็นหญ้าแห้งนะครับเพราะว่าเวลาหญ้าสดเนี่ยม้าจะกินอร่อยกินเยอะก็เลยเปลี่ยนเป็นหญ้าแห้งแก้เกมไปก่อนแล้วก็เอาตะไบนะครับตะไบเหล็กมาปัดฟันแต่ตอนนี้สั่งของมานะครับก็เลยใช้ ของมาเลยนะครับตัวนี้จะกินฟันมากกว่าเนื่องจากว่า ฟันมันจะตั้งอยู่แบบนี้มันแหลมนะครับตรงนี้มันสึกนะครับแต่ตรงนี้ปลายเนี่ยมันจะแหลมนะครับคมนอกคมในมันจะมีอยู่โอเคอันนี้เคยอธิบายไว้แล้วนะครับในเรื่องตอนที่ซื้ออุปกรณ์ทำฟันมานะครับใครอยากรู้ กดเข้าไปดูไล่มาดูเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเวลาอยากจะหาความรู้ในช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดแล้วก็ไม่ได้มีแค่เรื่องม้านะครับมีเรื่องของการลักน้ำนะครับอ่าที่ทำมานะครับนี่นะครับท่อนะครับท่ออยู่นู่นนะครับอ่าตรงเนี้ยได้หมดเลยสปริงเกอร์นะครับไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับไม่ต้องใช้โซลาร์เซลล์ไม่ต้องใช้ น้ำมันไม่ต้องใช้เครื่องนะครับห้องน้ำนั่นก็ใช้การลักน้ำได้นะครับหญ้าแพงโกล่าเขียวปีเลยมีม้านะครับสัตว์กินพืชก็ต้องมีแพงโกล่าปลูกไว้ให้นะครับการล้อมรั้วนะครับอ่า ดึงลวดหนามนะครับ การทำราวเพ้นท์นะครับ การทำคอกม้านะครับอ่าบอกไว้หมดแล้วในช่องนะครับ แล้วก็การตกปลานะครับ ตกปลาดำน้ำยิงปลาเหยื่อตกปลาอาหารปลาการเลี้ยงปลาเลี้ยงปลากี่ระดับนะครับ น้ำถึงจะไม่เน่าไม่เสียแล้วก็เป็นประโยชน์ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเตะนะชนดีอ่ะ มันวิ่งมาเลยเดี๋ยวก่อน อันนี้ก็จะขี่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมลดน้ำหนักอยู่นะครับ เดี๋ยวจะ กำลังรวบรวมภาพวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะผอมเมื่อไหร่ อ่าแต่ตอนนี้เล่นโหดอยู่นะครับ ก็ปรับสภาพกล้ามเนื้อได้เยอะละโอเค โม้ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ให้อยากติดตามแล้วก็ดูในช่องแล้วก็ฝากนั่งดูโฆษณาด้วยนะครับ จะได้เป็นค่าอาหารให้สองพี่น้องนี่นะครับ รวมถึงแม่ที่ท้องอยู่ตอนนี้ก็มี เอฟ ซี ที่เป็น เอฟ ซี จริงๆอ่ะก็จะถามบ่อยๆว่าขวัญเป็นไงบ้างก็ขอบคุณด้วยนะครับ ที่ยังคิดถึงเจ้าขวัญนะครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นไง เดี๋ยวส่งข่าวส่งข่าวให้ฟังไปละ เดี๋ยวทำรีบทำฟันก่อน